วันนี้หลวงพี่จะไปฉันเช้าที่ที่บ้านท่าใหม่นะ ไปงานบุญบ้านบุญเบิกบ้านนะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยืนไปเรื่อยๆพูดละว่าพุ่นละบ้าน นะครับขันมันหลายก็ฮอดหน้าบ้านผู้ซอยสันเพียนพุ่นละ ถอดรองเท้าไว้บ่มีผู้รับดอกรองเท้ามันสิลืมเด้ <laughs> เพราะว่ามันสิหลงสิลืมถอดไว้ เออ
อันบ่ต้องถอดก็ได้ครับ
ครับในช่วงนี้ผมกาสิขออนุญาตครับนำเรียนไล่สื่อต่อครับที่พี่น้องมาร่วมกัน ครับครอบครัวต่อมาพ่อเสาแม่กำมีดวงตาหนึ่งร้อยบาทครอบครัวต่อมาคุณแม่สำลี คุณแม่ลำไยครับสีใสนี่ก็หนึ่งร้อยบาทครับครอบครัวต่อมาคุณพ่อคำดีใจคิดจากตาเพลิงหมู่สิบห้าหนึ่งร้อยบาทครอบครัวต่อมาพ่อสำลีแม่ประกายพี่คอพูนนี่ก็หนึ่งร้อยบาทครอบครัวต่อมาแม่ประยูนอนันทวัน นี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับครอบครัวต่อมาพอพ้นจิตราชพร้อมลูกพร้อมเต้านี่ก็หนึ่งร้อยบาทพร้อมเขาหนึ่งกระสอบ ครอบครัวต่อมาคุณชนะการสิงจานนี่ก็หนึ่งร้อยบาทครับ ชนะภาคการสิงจานหนึ่งร้อยบาทครอบครัวต่อมาพอ สมานแม่เราเอาใช้คิดนี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครอบครัวต่อมาคุณแม่คำพี่อนันทวันจากท่าเพลิงหมู่สิบห้าก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ครอบครัวต่อมาพอปัญญาแม่เก่งแสนเสนยานี่ก็หนึ่งร้อยบาทพร้อมกับเข่าหนึ่งกระสอบ ครอบครัวต่อมาพอเทียนดวงแม่คำนุ่นหอละสิบหนึ่งร้อยบาทครอบครัวต่อมาพอละเอียดแม่จันสีหันเตสีสองร้อยบาท ครับครอบครัวต่อมาพอประหยัดแม่สุธีกมลพง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พร้อมบักงานสองถุง กับฟักทองลูกบักไงครับ ครอบครัวต่อมาแม่ ครับ ครอบครัวต่อมาก็คือคุณอยู่วันนี้แม่อยู่วันนี้ประมวลบทหนึ่งร้อยบาทพอ วินิต แม่อินจำปาชุ่มหนึ่งร้อยบาทพร้อมเขาหนึ่งกระสอบครอบครัวต่อมาคุณแม่หนูทิพย์อันเนศรีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครอบครัวต่อมา แม่จตุพร ผู้ผานม จากบ้านวังเงินหาสองร้อยบาท ครอบครัวต่อมาแม่ท้องสีรัวพร้อมครอบครัวสองร้อยบาทครอบครัวต่อมา พ่อเดชแม่สรัญญาพร้อมใบหนึ่งร้อยบาทครอบครัวต่อมาพ่อแสงจันทร์ศรีแสงวงหนึ่งร้อยบาทครับ
กาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ออกประเมินตั้งแต่วันที่ หนึ่งพุ่นละ เมื่อได้ออกตั้งแต่สองสามโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงซุมื้อเมื่อยนะครับมาบ่ได้บ่ว่านี่ก็ฝากท่านผู้ใหญ่บ้านกับสอบตประเคนมาว่าเรียนพ่อใหญ่ สุขวนให้ฟังเด้อว่ามาบ่ได้เมื่อยหลายมื้ออื่นเช้าสิมาทำสิมาใส่บาตรให้ท่านว่าซั่น ก็เกือบบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะกามาซ่าก็ดีปัญหามีความเดือดร้อนเข้ามาหาแต่เวลากลับไปเพิ่นต้องมีรอยยิ้มกลับไปนั่นก็คือหมายความว่าเจ้าหน้าที่หลายประเด็นหลายเรื่องอยู่ดอก อ่าท่านปลัดนี่ก็คุยกับผม อ่าทางกองโยธาก็คุยว่าพี่น้องบางหมู่บ้านในเวลาเดือดร้อน สิบ่ผ่านอบต ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ฮู้สอบตก็บ่ฮู้ เอาบ่สิเว้าหลายแต่เนาะคันเว้ากันว่าจับไม่เราบอกบ่อยากร่วมมีผมก็ได้ เอาเอาแค่นี้ก่อนนะสมาชิกพี่น้องเนาะ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ยิ้มแล้วครับ
ครับ ขอบคุณทาง คุณปอสุโคนแสงมุขินนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านทำไมหมู่ที่หกที่ให้โอกาส ครับขอขอกราบนมัสการ อ่าพระคุณเจ้าพระสงฆ์ทรงสมณสารนะครับของพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านท่าใหม่หมู่ที่หกนะครับวันนี้ก็พี่น้องท่าเพลิงหมู่หนึ่งหมู่สิบห้าหลายท่านหลายคนนะครับก็มาร่วม อ่าทำบุญตักบาตร ก็ถือว่าเป็นบุญตักบาตรปีใหม่อยู่นะครับในช่วงนี้เนาะเป็นบุญกุมปาก
อ้าวคงสิจัดแจงออกไป แม่ยายดวง ค่ายไอ้ ชูขวนเข่า จังหวะนั่นละเตรียมไว้ เออ เอา เอากินข้าวกินน้ำเด้อบ้านนี่
พี่เสีย พี่เสีย